สวัสดีครับผมว่าสามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้ก็ของหายากมาให้อีกแล้วนะครับพี่กับ Toyota Hilux Revo เครื่อง สองจุดแปด คันนี้ครับบอกเลยว่าโคตรสุดนะพี่ <laughs> ป้ายแดงนะผมบอกเลยราคาเกือบ แปดแสน บาทเฮ้ย แปดแสน กว่าเกือบ เก้าแสน เลยนะแต่วันนี้เดี๋ยวผมให้พิเศษเลยเหลือ หกแสน กว่าบาทแต่เหมือนเดิมใครที่โทรมาสิบสายแรกที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ สี่ หรือ add ไลน์เขาที่ แอท พี โอ พี เค เค นะครับผมนะจัดไปครับโปรโมชั่นสามอย่างนี้คุณลูกค้าจะได้หนึ่ง
เงินกลับบ้านหนึ่งแสน
สอง
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
สาม ขับฟรี
ขับฟรีครึ่งปีครับ
เออหรือหกเดือนนะครับเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะไม่ใช่เอาทุกอย่างนะเจ๊งนี่ครับเหลืออะไรนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะผมว่าเฮ้ย หายากนะหายากมากนะครับนานๆทีเห็นนะครับผมนะแล้วตัวนี้แต่งเหมือนสไตล์แบบนิดนึงดุดุมานิดนึงนะครับนะเพราะมีนี่ครับซุ้มล้อมาให้นะครับหล่อๆเลยนะครับตัวนี้นะถ้าใส่แม็กเอ้ยยางกับแม็กออฟโรดไปหล่อเลยนะครับแต่ตัวนี้เหมือนที่บอกนะครับว่าเราขายถูกมาก ป้ายแดงเกือบประมาณ เก้าแสน อะเราขาย หกแสน กว่าบาทแล้วให้เงินกลับบ้านอีก
หนึ่งแสนบาท
เอาง่ายๆเหลือ ห้าแสน กว่า คิดดูเอานะกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ครับรู้ๆกันอยู่เลยนะครับมือจับแบบโครเมียมนะครับตัวนี้บันไดพร้อมทุกอย่างพร้อมคิ้วนี่ครับสวยๆนะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพรอบคันหน่อย นะครับตัวนี้บอกเลยว่าสุดมากนะครับตัวนี้เป็นตัว G นะครับคุณลูกค้าให้ดูเลย นะนี่ครับให้ดูสภาพรอบคันมีจอมีกล้องมองหลังด้วยนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูสภาพภายในนิดนึงครับไป นะ รถของเรารับประกันนะครับว่าไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่แน่นอนถ้ามีเหมือนที่บอกครับยินดีซื้อคืนนะครับผมนะ กุญแจนะครับก็จะอยู่ใน <laughs> ลืมออกมานะครับตัวนี้สวยๆครับอ๋อที่มาร์กอยู่นี้คือเอกสารรถนะครับผมนะ โอเคครับก็เป็นเอกสารจากลูกค้ามาเลยอะนะครับตอนนั้นเอาหาเอกสารอะไรให้ลูกค้าสักอย่างนะครับเพิ่งติดมาให้เลยนะครับใครที่กำลังมองหานะตัวแรทั้งนั้นเลยนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะที่บอกเลยสิบสายแรกที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ สี่ หรือ add ไลน์มาที่ แอท พี โอ พี เค แล้วลองไม่ผิดหวังแน่นอนครับแล้วให้ดูภายในนะตัวนี้ลูกค้าทำเป็นเบาะหนังแดงมาให้ด้วยนะครับเป็นตัวหุ้มนะดำแดงแต่ถ้าใครแบบว่าเฮ้ยไม่ซีเรียสเรื่องความสกปรกนะหมายถึงว่าดูแลรักษารถดีอยู่แล้วถอดออกได้ข้างในเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับสีน้ำตาลนี่ครับประมาณนี้เลยนะสวยๆครับตัวนี้มีจอมีกล้องแอร์ออโต้ขับโคตรดีแล้วไม่อยู่ที่หลักหมื่นหลักหมื่นอ่ะ อาจจะแสนแสนหนึ่งเลยไม่ไม่ไม่น่าเกินแสนหนึ่งหมื่นนะครับผมบอกเลยนะตัวนี้แบบสวยๆเลยใครสนใจต้องรีบด่วนนะครับฟังก์ชันครบทุกอย่างครบ สวยจบนะครับนี่เห็นไหมนี่นะครับ โอเคใครชอบคันนี้นะครับก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม สวยนะ เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดแปด ด้วยตัวไฮไลท์ของเขาเลยนะครับวันนี้ก็มาให้ดูทั้งสามคันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ที ดี Auto แล้วก็รถ ไม่ สองหมื่น โลนะครับที่ประหยัดไปถึง สองแสน บาทนะครับอย่างวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสนใจคันไหนเรามีรถมากกว่า โอ้จะสามร้อยคันแล้วนะตอนนี้มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับอย่างนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกผมครับป๊อปอายซาเลออโต้สวัสดีครับ